ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม World of Sword 2 นะครับ ซึ่งเป็นเกมมือถือแนว Action MMORPG 3D นะครับผม เกมนี้นะครับเราจะได้รับบทบาทเป็นจอมยุทธนะครับ ซึ่งจอมยุทธจะมีให้เลือกหลายสำนักหลายอาชีพให้เลือกเล่นนะครับ แถมยังมีในส่วนของตัวละครชายหญิงโลลิให้เราเลือกเล่นด้วยสำหรับเกมนี้นะครับมี skill ค่อนข้างสวยแล้วก็มี cutscene ค่อนข้างสวยนะครับ ยังทำให้เรามีบทบาทในส่วนของการดำเนินเนื้อเรื่อง cutscene ด้วยนะสำหรับเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้าง ก็ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์นะครับมี2เซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์แรกนี่เต็มไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์2นะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับมีประมาณ 7 อาชีพให้เราเลือกเล่นนะครับ แล้วมีชายหญิงโลลิแล้วก็เป็นโชตะนะครับ ให้เลือกเล่นก็คือมีทุกอาชีพนะก็คืออาชีพแรกจะเป็นมัจจุราชนะครับ เป็นธาตุไม้ ก็คือมีทางด้านขวาจะมี stat บอกนะครับว่าเน้นเรื่องอะไรบ้างนะครับผมก็สามารถดูได้นะครับ มี มัจจุราชเป็นชายนะครับ เป็นหญิงเนาะแล้วก็เป็นโลลินะครับผมแล้วก็เป็นโชตะนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเล่นเอาตามใจชอบเลยนะครับ อาชีพที่ 2 เป็นตระกูลต้วนนะครับผมอันนี้ซึ่งเป็นธาตุน้ำนะครับ เงาพัดอ่อนโยน ตัดน้ำท่องคลื่นนะครับผมก็เป็นใช้พัดนะครับ ก็จะมีชายมีหญิง แล้วก็มีโลลิแล้วก็มีโชตะเช่นเดียวกันนะครับ ก็ทุกอาชีพก็จะมีให้เลือกเล่นแบบนี้เนาะอาชีพที่3นะครับเป็นราชาสวรรค์นะครับ อันนี้เป็นธาตุทองนะครับ ก็เน้นเรื่องของการดำรงชีพพลิกแพลงอะไรพวกนี้ ก็อาชีพที่ 4 เป็นสำนักถังนะครับ
桃源双母，
ก็เป็นธาตุไม้
自然是渐渐成。
คืออาชีพแรกที่ผมเล่นก็คือเป็นตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งใช้ปืนค่อนข้างเท่นะครับสำนักถัง อาชีพที่ 5 นะครับ
知音难得，
เป็นง้อไบนะครับผมอันนี้เป็นธาตุน้ำก็สำหรับคนที่ชอบสายง้อไบนะครับ
这曲情歌，不知何人能。
ก็สามารถเล่นสายนี้ได้เลยโลลิก็ค่อนข้างน่ารักนะครับผมอาชีพที่ 6 นะครับ เป็นนินจาสวรรค์นะครับ อันนี้เป็นสายนินจาเป็นธาตุไฟนะครับ ชักดาบข่มขวัญผีนะครับ ก็สามารถเลือกเล่นได้ ตอนแรกผมว่าจะเล่นอาชีพนี้นะ ซึ่งพอไปดูตัวผู้ชายมันดูตัวอ้วนๆยังไงไม่รู้นะ ดูตัวใหญ่ๆยังไงไม่รู้เนาะ แต่คิดว่ามันน่าจะโหดอยู่นะครับ ก็อาชีพสุดท้ายนะครับ
人法地，
เป็นบูตึงนะครับ
地法天，
อันนี้เป็นธาตุดินนะครับผม
天法道，
ก็เป็นสายบูตึงนี่
道法自然。
ก็คือเป็นสำนักนะครับให้เลือกเล่น ก็เลือกเล่นตามใจชอบได้เลยนะครับ เมื่อเราเลือกตัวละครได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะให้เราเลือกทรงผมนะครับ ก็จะมีพวกทรงผมต่างๆหล่อๆเท่ๆนะครับ ผมให้เลือกเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมเปลี่ยนชื่อกันด้วยนะครับผม ซึ่งชื่อจะอยู่ทางด้านล่างของตัวละครนะครับ ก็ถ้าคุณไม่เปลี่ยนชื่อปุ๊บ เขาจะเปลี่ยนให้แบบ ตั้งมาแบบนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวหลักกันดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้เลเวล 28 แล้วเลเวลก็ไม่ได้ขึ้นยากนะครับก็ขึ้นค่อนข้างง่ายมาแล้วครับเมื่อเข้ามาถึงในตัวเกมนะครับก็จะมีระบบเปิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเลเวล 28 นี่ก็ยังไม่เปิดระบบหมดนะครับก็เอาแค่คร่าวๆให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันเนาะ ก็เอาแค่คร่าวๆให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับตอนนี้เหมือนหน้าจอมันเป็นอะไรไม่รู้กระพริบกระพริบนะอันนี้ผมปรับตั้งค่าเป็นแบบ ระดับกลางนะครับซึ่งระดับ HD อ่ะที่จริงมันก็ปรับได้นะครับแต่ที่จริงมันแบบ มันดูแบบยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันดูแบบกระตุกกระตุกไม่รู้ว่าคนเล่นเยอะหรือว่า ping มันเยอะนะครับอันนี้ดู ping เห็นไหม คือ ping มัน970อ่ะมันก็ยังมีแบบกระตุกอยู่บ้างเพราะโดยปกติถ้าผมเล่นเกมมือถือนะครับที่อยู่ใน PC มันก็จะปรับสุดได้หมดใช่ไหม แต่นี้มันไม่รู้เป็นอะไรนะครับเพราะ ping มันขึ้นอ่ะแต่จริงมันก็เป็น store ไทยที่จริงมันไม่น่าจะมี ping นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นเรื่องของ quest นะครับซึ่งเป็นเกมแนว MMORPG เพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันจะมี quest ให้เราทำนะครับซึ่งจะมี quest หลัก quest รอง quest สอนอะไรพวกนี้นะครับสามารถปรับมุมกล้องแบบ360 องศาได้เลยนะครับเมื่อเราเดินเดินไปเนี่ยเห็นปะมันจะกระตุกนะ ก็จะมีเรื่องของการ setting นะครับจะมีปรับภาพมีแบบเรียบง่ายไหลลื่นคุณภาพดีแล้วก็ HD นะครับสามารถเลือกจำนวนผู้เล่นได้ที่เราอยากให้มองเห็นนะครับก็คือมีระยะการมองเห็นด้วยก็อันนี้สามารถปรับได้นะเป็นการ render ภาพระยะไกลอะไรแบบนี้เนี่ยก็ดู เดี๋ยวผมปรับให้ดูเห็นไหม อันนี้คือแบบ ศูนย์ การมองเห็นแต่ถ้าเราเอาสัก50ก็ได้นะครับมันก็จะเห็นระยะมากยิ่งขึ้นนะครับมีค่าป่าทึบนะครับจำนวนเอฟเฟกต์พิเศษด้วยเรื่องของ skill ก็จะมีฉากมีเรื่องของแสง อะไรแบบนี้เนาะความละเอียดหน้าจอสูงสุดก็สามารถปรับตั้งได้นะ ก็มีพวกขอบเขตอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเรื่องของการปรับสีด้วยมีเรื่องของการปรับแชทนะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆนะก็สำหรับเกมนี้นะครับผู้เล่นใหม่เขาจะแจกตำลึงผูกมา 4,000 นะครับประมาณ 4,100 นะครับผมเขาจะแจกแต่ว่าถ้าไม่ผูกต้องเป็นเงิน cash นะครับก็คือต้องไปเติมเอาเนาะก็คือเขาจะแจกมานะครับสำหรับเกมนี้มีเหรียญเงินเหรียญทองนะครับเป็นตำลึงด้วยแล้วก็เป็นตำลึงผูกกับตำลึงไม่ผูกนะครับทางด้านซ้ายเราก็จะมี quest ไม่ต้องพูดถึงนะครับทางด้านล่างมันก็จะมีเรื่องของ แชทนะครับก็สามารถดูแชทเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะก็มีแต่คนไทยเล่นนะครับผมทางด้านบนเนี่ยจะมีเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละอย่างนะครับมีเรื่องของ map นะครับ map ก็สามารถดูได้แล้วก็เคลื่อนย้ายไปได้เลยมี map โลกนะครับก็จะมี map ค่อนข้างเยอะเนาะก็จะมีสำนักต่างๆนะครับเห็นปะ สำนักง้อไม้สำนักถังสำนักมัจจุราชนะครับสำนักบูตึงนะครับนินจาฟ้านะครับก็แล้วแต่ที่อยู่นะครับก็ ใครเลือกสำนักไหนก็จะไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็คือที่ตั้งของคุณนั่นเอง ก็มีเรื่องของโบนัสนะครับ โบนัสมีการล็อกอินรายวัน ก็สามารถเช็คชื่อเพื่อรับของได้ด้วย ก็เกมนี้มีคู่หูด้วยนะครับ มีระบบเรื่องของคู่หูการเปิดคู่หูอะไรเงี้ยเพื่อเพิ่มพลังรบเนาะ ก็จะแจกของค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนวันสุดท้ายจะเป็นเรื่องของสัตว์ขี่นะครับ นี่สามารถรับ วิหกเทพร่อน ก็คือรับของได้มีแพ็กเกจเลเวลนะครับ ก็คือเราสามารถรับของได้ด้วยเลเวลปัจจุบันตอนนี้ 28 เราก็สามารถกดรับได้เลยเนาะ ซึ่งมีแพ็กเกจเติบโต มีการเติมเงินค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เติมเงินครั้งแรกนะครับ ก็สามารถรับชุดแฟชั่นได้ด้วย แล้วก็ตำลึงผูกนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมเปิดหัวแดงได้ด้วย ก็จะมีแบบระบบสันติ มีกิลนะครับ ก็สถานะก็คือนอกเหนือกิลเนี่ยตีได้หมด แล้วก็มีเปิดแบบหัวแดงทั้งหมดนะครับ ก็คือตีทุกคนนะครับที่อ่อนๆกับเรา <laughs> ก็คือไอ้พวกสายเติมมันก็จะเปิดตีเรานั่นเอง ไม่ต้องห่วงนะครับ ทางด้านบนนะครับ ก็เป็นเรื่องของการเติมเงินอย่างเดียว ส่วนทางด้านขวานะครับ เราเปิดมาเนี่ยจะมีเรื่องของตัวละครเราซึ่งจะบอก stat แล้วก็ ทุกอย่างอยู่ที่นี่นะครับ เรื่องของอุปกรณ์ จะมีเรื่องของการฝังอัญมณีด้วย เดี๋ยวผมจะพูดเร็วนิดนึงนะครับ ซึ่ง มันจะกินเวลานะครับสำหรับเกม MMO ซึ่ง มันค่อนข้างเยอะนะครับ เราสามารถฝังในส่วนของหยก ซึ่งไอ้หยกเนี่ยทำให้เราสามารถเพิ่มในส่วนของพลังรบได้ด้วยนะครับ ก็มีก็ฝังไปเนาะ เขามีให้ฝังก็ฝังไปนะครับ แต่คิดว่าอุปกรณ์ถ้าเกิดดีกว่านี้มันน่าจะฝังได้ หลายๆอัน นี่ก็ฝังไปนะครับ เรื่องของการโจมตีก็จะมีหยกหลายๆอันเนาะ มีหยก critical ด้วย ก็ใส่ไปนะครับ ตอนนี้พลังต่อสู้ 50,000 แล้วก็ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเกมนี้ก็มีHP มีเรื่องของการโจมตี มีชำนาญนะครับ มีเรื่องของ skill ด้วยนะครับ skill เราสามารถเลือกใช้ได้ เลือกสวมได้ เนี่ยเห็นไหมยังไม่ติดตั้ง skill เดิมที่มีอยู่ แล้วก็เป็น skill ท่าไม้ตายนะครับ ก็สามารถดูได้แล้วเนาะว่าทำ damage อะไรได้บ้าง แล้วก็สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว มีคัมภีร์นะครับ คัมภีร์ก็จะเป็นกระบวนท่าของเรานั่นเอง แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถใช้ได้นะครับ ก็จะมีบอกด้วยว่า skill หนึ่งมันสามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าเราเปิดคัมภีร์ไปเนี่ยมันก็จะ ทำอะไรได้บ้างนะครับ มันจะมีค่าพื้นฐานของเลเวลด้วยเห็นปะความชำนาญ190 อะไรพวกนี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งคือมีเรื่องของการอัปเกรดในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์ ก็คือมันจะสามารถตีบวกได้นะครับ ซึ่งจะใช้เหรียญ ซึ่งเหรียญนี่ เอาเรื่องเหมือนกันนะ ตีไปนะครับ ก็สามารถตีได้เพื่อเพิ่มพลังรบนะครับ ผมตียับยับตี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  หมดนะครับ ก็คือตัน เราต้องใช้วัสดุนะครับ ในการอัปเกรดก็คือเป็นไอ้ตรงหินนะครับ ก็เราสามารถดูได้เนาะว่า เรามีเท่าไหร่แล้วเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ก็คือเมื่อถึงเลเวล 40 นะครับคุณจะสามารถใช้คลังได้นะครับ ก็คือสามารถเอาของที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยโอนเข้าคลังได้โดยที่ไม่ต้องหนักกระเป๋าเนาะ อันนี้ใช้งานสัตว์ขี่เว้ย ผมมีสัตว์ขี่แล้วว่ะ ถัดมามีภารกิจนะครับ ก็คือเป็นการลง dungeon นั่นเอง ก็จะมีแบบรายวันรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็ ว่างว่างอันนี้ก็คือเป็นแบบ กิจกรรมยามว่างนะครับ ก็คือเราสามารถไปทำได้เพื่อรับค่าคุณธรรมนะครับ เต็ม น่าจะ 20,000 นะครับ ที่เห็นอยู่ทางด้านล่างนะครับ มีเรื่องของการชิมชาขนส่งของนะครับผม แล้วก็มีเรื่องของการตกปลาแล้วก็เต้นรำนะครับ อันนี้สามารถเพิ่มเลเวลได้เนาะ มีลายเวลาบอกด้วยนะครับ ก็คือสามารถดูเวลาได้ช่วงเวลาวันที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะ ก็กี่โมงอะไรแบบนี้สามารถดูได้นะครับ แล้วก็มีภารกิจรายวันที่เราต้องทำนะครับ ระบบกิลก็มีคนค่อนข้างเยอะแล้วก็มีกิลเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ จะมีกิจกรรมนะก็คือเป็นแบบงานเลี้ยงกิลสุสานจินซีฮ่องเต้สุสานจักรพรรดิมังกรนะครับ ซึ่งถ้าเป็นกิจกรรมกิลเนี่ย มันก็จะ มีประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือจะมีค่า Active ที่เราสามารถเพิ่ม damage ได้ด้วยนะ แล้วก็มีเรื่องของการขอพรนะครับ เราสามารถมาขอพร ใช้เหรียญเพื่ออธิษฐานตรงนี้ได้นะครับ เพื่อรับของเนาะซึ่งเป็นเหรียญตาเอาไว้แลกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละภายในกิลนะครับ ก็มีเรื่องของฉายานะครับ ฉายาก็สามารถกดดูได้นะครับ อันนี้เราได้ฉายาไม่ธรรมดามานะครับ ไม่ธรรมดาเงื่อนไขการรับนะครับ ก็พลังต่อสู้ถึง 50,000 นะครับ ก็จะได้รับเนาะมีค่อนข้างเยอะนะครับ ฉายามีสี มีสีทอง สีแดงโอ้สีทอง สีแดงโอ้โหมีสีค่อนข้างเยอะนะครับ มีออร่าพิเศษนะครับ นี่ ก็คือจะมีออร่าด้วย ค่อนข้างสวยเลย แต่ตอนนี้ยังไม่มีออร่าใด ๆ เลยนะครับสำหรับตัวเราเอง ก็มีระบบโซเชียลนะครับ ระบบโซเชียลนี่จะมีเรื่องของการเพิ่มเพื่อนบวกเพื่อนได้ตรงนี้นะครับ มีสหาย มีเรื่องของศัตรูนะครับ ใครที่ฆ่าเรา ใครเปิดหัวแดงฆ่าเรา เราก็จะได้ตามกำจัดมันถูกนะครับ มีสิทธิ์ มีอาจารย์นะครับ มีบัญชีดำตรงนี้เลยเนาะ ถัดมานะครับ มีความสำเร็จเป็น achievement นะครับ เราสามารถมากดรับ ของได้ตรงนี้ซึ่งจะเป็นเหรียญและพวกกล่องต่างๆนะครับ มีเรื่องของค่าฝึกฝน ยุทธภพตัวละคร มีการประลองโซเชียลนะครับผม ก็ มาทำได้ ถ้าเราทำครบคุณสมบัติเนี่ย เราก็จะปลดล็อกนะครับ แล้วก็จะได้รับเหรียญเนาะ ถัดมานะครับ เป็นรูปลักษณ์นะครับผม รูปลักษณ์ก็จะมีเรื่องของ สัตว์ขี่หรือว่าเรื่องของตัวละครเรามีประดับต่างๆนะครับให้เราเลือกได้ก็คือสามารถใช้ของแลกหรือว่าเป็น เงิน cash ซื้อเลยนะ ก็สัตว์ขี่ผมคิดว่าไม่ได้อลังการอะไรนะครับก็ดูปกติธรรมดามันเป็นคล้ายๆแบบเหมือนหนังมากกว่าเป็นเกมแบบคล้ายๆหนังเนาะสามารถกดย้อมสีได้แล้วก็ ศัลยกรรมได้นะครับผม ก็อันนี้มีค่อนข้างเยอะนะ มาสัตว์ขี่นะครับก็สัตว์ขี่ไม่ได้ดูหวือหวาอะไรนะครับก็มีทรงผมมีเรื่องของผ้าคลุมต่างๆนะครับ ชุดก็จะดูอลังการนิดนึงเนาะ อ๋อมันน่าจะมีพวกออร่าที่เราไปดูตรงฉายานะครับ ก็อันนี้ใช้เป็นเงิน cash หมดเลยนะครับไม่มีเรียกว่าอะไรไม่ได้ใช้เงินผูกเลยนะที่เขาแถมมานะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นอาวุธนะ โอ้โห ก็ใช้เงิน cash ในการเติมนะครับใครที่มีกำลังเติมก็สามารถมาเลือกเล่นได้นะครับมีกิจกรรมอันนี้เราดูเรียบร้อยแล้วมีคู่หูนะครับมีร้อยงานมีผู้คุมกฎนะครับเปิดในเลเวลถัดๆไปนะครับ40ผมคิดว่าน่าจะเปิดครบหมดแล้วเห็นปะคู่หูก็40ร้อยงานก็40นะครับมีเรื่องของร้านค้าเนาะร้านค้าก็จะเป็นเรื่องของ พวกเหรียญต่างๆที่ใช้ในการอัปเกรดนะครับเป็นเหรียญปานแล้วก็เป็นพวกไอ้ตาพวกนี้เนาะข้างล่างจะเป็น skill นะครับด้านขวานะเรากดบวกขึ้นมานะครับ พอกดบวกขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการนั่งสมาธิ เราสามารถกดนั่งสมาธิเพื่อที่จะ ฟื้นฟูพลังหรือมานาเราได้นะครับ มีการขึ้นขี่หมูอ๋อนี่ไง ผมเห็นแล้วโอ้กรุบกรุบ ก็วิ่งค่อนข้างเร็วนะครับก็ไปดูภาพบรรยากาศรอบๆเมืองกันดีกว่า ไปอันนี้ก็จะมี quest ให้เราอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ
想用哪匹马？
เราก็สามารถทำได้แล้วก็กด skip ไปได้นะครับ
少侠想用哪匹马？
อันนี้เขาบอกว่าท่านจอมยุทธอยากได้ม้าตัวไหนหรือ
血黄追香，我这可都是好马。
ไร้เงาดำเดี๋ยวนะหิมะขาวเดี๋ยว ไป แล้วเราก็กดข้ามไปเมื่อเราได้หิมะขาวมานะครับก็คือการปรับเอฟเฟกต์สูงเนี่ยมันจะมีเหมือนดอกซากุระนะครับร่วงโรยลงมาเห็นไหม จะค่อนข้างสวยนิดนึงนะครับ ก็ตอนแรกรู้สึกมันเป็น ping นะตอนนี้มันเริ่ม ลื่นไหลแล้วนะครับ ping มันไม่ขึ้นเนาะ มาแล้วฮีกรอบกรอบฮีกรอบกรอบฮีกรอบกรอบ แล้วก็จะเห็นเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน อย่าหัวแดงมาก็พอตอนนี้ผมยังง่อยอยู่นะครับ มาแล้วก็จะได้รับของนะครับเลเวลก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้ขึ้น ยากอะไรเลย ก็สามารถกดรับรางวัลได้เห็นไหมตอนนี้ 33 แล้ว skill มันคือสามารถวางป้อมปืนได้เว้ย2อันแล้วก็ยิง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 คือมันยิงฟรีอีสปอร์ตมากอะไอป้อมปืนเนี่ยโคตรโกงเลย เป็น skill ที่โกงมากนะสำหรับสาย ปืนเนี่ย คือมันเป็นสายธนูเว้ยสายยิงไกลไอ้ยิงมันใช้ปืน ซึ่งมันสามารถวางป้อมปืนได้แบบ ไม่ไหวนะ ตัวเองเล่นตัวเองยังบอกว่าโกงเลยเห็นปะ ก็โอเคเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเกมแนว mmorpg ภาษาไทยอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นนะครับ ก็คือกราฟิกสวยแล้วก็มีเรื่องของ cutscene ให้เรา ร่วมสนุกได้ด้วย ก็คือให้เรากดนู่นนี่นั่นได้ด้วยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจเลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ใต้ description เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ